เป็นกำลังใจให้เด้อจ้า
ขอบคุณค่ะ
เป็นกำลังใจให้เด้อจ้า
ขอบคุณค่ะ
อีหล่าเป็นกำลังใจให้เด้อจ้า ขอบคุณจ้า สไมล์มาแล้วจ้า อีหล่าเป็นกำลังใจให้เด้อจ้า
ครับ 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 ขอบคุณหลายๆ ครับ
อีหล่าเป็นกำลังใจให้เด้อจ้า ขอบคุณจ้า
ขอบคุณจ้า
น้ำท่วมน้ำป่าไหลหลาก พ่อแม่พี่น้องจ๋า นี่บ่แม่นห้วยหนองคลองบึงอยู่ไสเด้อจ้า ที่เห็นนี่ก็คือหมู่บ้าน หมู่บ้านอีหลีเลยจ้ะ ถนนซอกซอยในหมู่บ้าน น้ำยังหลาย และก็ยังเชี่ยวอยู่จ้ะ มื้อนี้อีหล่าเลยมาให้กำลังใจ
มื้อนี้อีหล่าสิเฮ็ดข้าวเหนียวไก่ย่างไปบริจาคคนน้ำท่วมจ้า พื้นที่ที่น้ำท่วมจ้า มีน้อยเฮ็ดตามน้อย มีหลายเฮ็ดตามหลายจ้า นี่อีหล่าได้ไก่ย่างห้าดาวมาหลายบักคักเลยจ้า ใหม่ๆ ฮ้อนๆ จากเตาเลยจ้า เดี๋ยวไปแพ็คใส่ห่อกันจ้า
มีเล็กๆ น้อยๆ ตามกำลังนี่แหละจ้ะ ที่เพิ่นกำลังประสบภัยน้ำท่วม บ่มากมาย แต่อีหล่าก็มาด้วยใจ คนไทยบ่ถิ่มกันจ้า
ข้าวเหนียวไก่ย่างมาแล้วจ้า มาจ้า มาเอาข้าวเหนียวหอมๆ ไปกินจ้า อีหล่าเป็นกำลังใจให้เด้อจ้า ขอบคุณจ้า อีหล่าเป็นกำลังใจให้เด้อจ้า ขอบคุณจ้า ข้าวเหนียวไก่ย่างมาแล้วจ้า มาจ้า มาเอาข้าวเหนียวไก่ย่างกินจ้า
อีหล่าได้เห็นรอยยิ้มเพิ่น ส่ำนี้อีหล่าก็หายเมื่อยแล้วจ้ะ
คนเก่ง
เป็นกำลังใจให้เด้อจ้า
ครับจ้า
นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณจ้า เป็นกำลังใจให้เด้อจ้า เป็นกำลังใจให้เด้อจ้า
ขอบคุณค่ะ
จ้า ไก่ย่างข้าวเหนียวมาแล้วจ้า
บางพื้นที่ที่น้ำยังลึกและก็เชี่ยวอยู่ ก็ต้องใช้เรือเข้าไปจ้ะ น้ำก็ยังแฮงอยู่ ถนอกถนนสัญจรในหมู่บ้าน น้ำก็ยังไหลเชี่ยวอยู่เลยจ้ะ
เป็นกำลังใจให้เด้อจ้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณจ้า
ชาวบ้านได้รับผลกระทบกันหลาย น้ำมาแล้วบ่ได้ตั้งตัว ขนของหนี ขนของหนีบ่ทัน
สไมล์เป็นกำลังใจให้เด้อจ้า
พอมาเจอสถานการณ์แบบนี้ ตั้งตัวบ่ทัน ข้าวของเสียหาย เครื่องใช้ไฟฟ้าเสียหายเบิด
ขอบคุณจ้า
แต่สิ่งสำคัญในมื้อนี้ที่ยังเฮ็ดให้เพิ่นยิ้มได้อยู่ ก็คือกำลังใจจากคนไทยนี่แหละจ้ะ คนไทยบ่ทิ้งกัน
อีหล่าเป็นกำลังใจให้เด้อจ้า
ค่ะ
อีหล่าเป็นกำลังใจให้เด้อจ้า
จ้า
ขอบคุณจ้า อีหล่าเป็นกำลังใจให้เด้อจ้า
มื้อนี้อีหล่าก็ได้มาร่วมสมทบเล็กๆ น้อยๆ
ขอบคุณจ้า อีหล่าเป็นกำลังใจให้เด้อจ้า ขอบคุณจ้า ข้าวเหนียวไก่ทอดมาแล้วจ้า
กระแสน้ำเชี่ยวแรง แต่อีหล่าก็สู้คือกันบ่ย้านจ้า
ข้าวเหนียวไก่ย่างมาแล้วจ้า อีหล่าเป็นกำลังใจให้เด้อจ้า อีหล่าเป็นกำลังใจให้เด้อจ้า ขอบคุณจ้า
จั่งใดอีหล่าก็ขอ
อีหล่าเป็นกำลังใจให้เด้อจ้า
ทุกพื้นที่ได้รับผลกระทบ ทุกๆ จังหวัดในภาคเหนือตอนนี้
อีหล่าเป็นกำลังใจให้เด้อจ้า
ให้สู้และผ่านวิกฤตนี้ไปไวๆ ฟ้าหลังฝนย่อมงดงามเสมอจ้ะ
เป็นกำลังใจให้เด้อจ้า ขอบคุณจ้า
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
บ้านหลังนี้กะท่วมอยู่ เดี๋ยวเอาน้ำไปให้คุณยายจ้า อีหล่าเป็นกำลังใจให้เด้อจ้า
ครับ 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 ขอบคุณหลายๆ ครับ
สไมล์มาแล้วจ้า เป็นจั่งใดแน่เนาะ อีหล่าเป็นกำลังใจให้เด้อจ้า
จ้า ขอบคุณจ้า
น้ำท่วมจั่งใดก็บ่สู้น้ำใจ คนไทยบ่ถิ่มกันจ้า
เป็นกำลังใจให้เด้อจ้า ขอบคุณจ้า
อีหล่าขอให้กำลังใจ และสู้ๆ ไปนำกันเด้อจ้า อีกจักหน่อยสิได้เห็นแสงตะเว็นจ้าแล้วจ้า เอาไปร่วมสมทบในส่วนกลาง อีหล่าสิเอามาหมกไว้ในส่วนกลาง เพื่อสิได้เกิดประโยชน์ต่อไป ช่วยกันได้ช่วยกันไปตามกำลังเด้อจ้า คือเพิ่นเว้านี่แหละจ้า น้ำท่วมจั่งใดก็บ่สู้น้ำใจ คนไทยบ่ถิ่มกันจ้า